อัด ulti ไปเลย ตายตาย อาหลอดแค่ไหนกันเชียวอะแค่ไหนแค่ไหนกันเชียวประมาณครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 แล้วครับเอาสไลด์ cancel ulti กด1มา สไลด์มาปาบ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  อ้าวตายนะคอส ตายค่ะตายนะตาย ulti ไปเลยตับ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 สไลด์ไปทีนึงตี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 ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า 3 ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง 15%เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ เติมโค้ดเกมได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile the crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Bruno นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกนักยิงตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นคนนิยมเล่นกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า 2-3 วันเนี้ยที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเห็นคนเล่นเยอะแล้วนะครับ แบบเริ่มแบบเห็นคนเล่นเยอะแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ไม่รู้ว่าแบบมัน buff มาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ แต่ไม่น่าจะ buff นะครับ แต่ว่าผมเห็นคนเล่นบ่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาลองเล่น Bruno ดูนะครับว่าแบบ patch เนี้ยมันยังเล่นได้หรือเปล่า หรือว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแบบผมก็ไม่ได้เล่นตัวนี้เลยนะครับสำหรับ patch แบบช่วง 2-3 ซีซั่นมานี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของ Bruno ที่ผมจะใช้กันก่อนนะครับ นี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของ Bruno ที่ผมจะใช้นะครับ ชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้าตีไวนะครับเพื่อนเพื่อเร่ง speed โจมตีนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเสียงแห่งสายลมนะครับ มีอัตราคีแล้วก็มี speed โจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่มีพลังโจมตีนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นดาบคีเลยนะครับ เพิ่มความเสียหายคีนะครับ เพราะว่า Bruno เวลาติดคีเนี่ยแบบมันแรงมากนะครับเพื่อน แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นวิญญาณสีโลหิตนะครับ ตามมาด้วยเจาะเกราะแล้วก็วายุพิภพหรือว่าดาบกดนะครับ กัน damage กายภาพนะครับ ส่วนไอเทมสำรองเนี่ยก็จะมีดาบล่าปีศาจครับ เอาไว้ตีแทงแล้วก็มีไอเทมสเก็ตดาวมฤตยูครับ เอาไว้กันโดน combo ทีเดียวตายนะครับเพื่อนๆ ส่วนเอมเบลที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นเอมเบลนักยิงสายตี slow นะครับ หรือว่าจะใช้แบบ buff พลังโจมตีก็ได้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมจะอัพโจมตี อัพ speed โจมตี แล้วก็อัพตี slow อีกฝั่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่า Bruno patch เนี้ยมันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อัพ skill มา 1 มาก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับ Bruno นะครับ จะทำให้แบบเราตีแรงนะครับ เหมือนว่าผมลืมเปลี่ยนเซตรองเท้านะครับเนี่ย เปลี่ยนเป็นตีไวดีกว่านะ มีเปลี่ยนป้อมด้วยนะครับ ซึ่ง Bruno เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ แต่มันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบตอนปรับมาใหม่ๆอ่ะที่แบบมันแรงมากนะครับ โอเค ก็เขาตีเราแรงนะครับ แต่เราไคเขาได้ฟรีนะครับ เอ้ย เหลือ 78 ครับ เลือดเขาเมื่อกี้นะครับ เกือบตายแต่ไม่ตาย โอเค ผมอาจจะแบบเลี้ยง stack ลูกบอลพลาดหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบไม่ได้เล่นนานนะ เลี้ยง stack ไปเรื่อยๆครับ stack มันจะเพิ่มอัตราคีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยสังเกตดู stack ไอ้ข้างล่างเนี่ยครับ เห็นไหม เพิ่มอัตราคี stack ละ 2% นะครับ เฮ้ยได้นะเนี่ยแบบนี้ ได้นะเนี่ย สวย เอาเพื่อนเราตายเลย ไม่เป็นไรเพื่อน การเสียสละของนายเราได้ป้อม ได้ป้อมไวมากครับ ดูดิ 1 นาทีครับ ได้ป้อมแรกไปแล้ว เอาอาหลอดมา ผมเก็บบอลไม่โดน เมื่อกี้จอหลุดนะครับ เพื่อน sorry โอ้ เราขอโทษเพื่อนเลยครับ เมื่อกี้ผมจอหลุดอ่ะ เสียดายนะครับ <laughs> จอหลุดไปเมื่อกี้นะครับ ต้องแบบต่อใหม่อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เกมเราไม่ได้นำ เอ้ย ไม่ได้ตามขนาดนั้นครับ ตอนนี้เงินเรานำเยอะมากครับ 2,300 แล้ว อีกฝั่งเขา 1,500 เองนะครับ ผมต้องแบบระวังอย่าขยับจอเยอะนะครับ <laughs> ไม่งั้นจอหลุด ผมว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่าย damage ได้แรงนะครับ แต่ว่า patch นี้มันแบบส่วนมากเขาเล่นแท้งกันเยอะไง ตัวหนาๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเหมาะที่จะเจอแบบพวกตัวหนาๆ จอหลุดอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมว่าถ้าจอหลุดตอนบวกเนี่ยผมตายแน่นะครับ สไลด์ตัดขา โอ้ กดสไลด์ไม่ติด เสร็จอาร์มอนไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้า late มาเราตีตัวบางๆแป๊บเดียวก็ตายหมดแล้วครับ แถมมีเอาดัตด้วยนะครับ เอาดัตน่าจะแบกเราได้อยู่นะครับตอนนี้ โอเค ตี ตี ตีป้อมชิวเลยครับ เขาไม่ค่อยกันป้อมกันนะ เขาวิ่งแบบเล่นวิ่งแก๊งกันอย่างเดียว ไปไหนต่อ อันแน่ หายาเห็นแวบๆนี่จ้ะ เอาดัตเปิดอันติแล้วครับ เล่นมาเพื่อน เล่นมัน ไม่ตายนะครับ เอ้า กลับมาทำไม เอ้า ฮายา <laughs> ฮายา กลับมาทำไม ซิกแซกเหรอ ฮายา ซิกแซกนะครับ ซิกแซกกลับมาคืน เดี๋ยวผมเอาเต่าเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งเรามีป่าหรือเปล่า เหมือนจะอามอนป่านะครับ นี่ เราเลี้ยงบอลไปได้ ถ้าเราเลี้ยงบอลได้ เราก็โซโล่เต่าได้เหมือนกันนะ ไอรีเทล สไลด์ยิง ตึ้ม ตึ้ม โอ้ย ดอกสองไม่ติดคีย์ครับ แต่เพื่อนกลับเก็บงานละ เดี๋ยวเพื่อนออกมา ออกมา เดี๋ยวเราเตะอัดหน้าให้ สวย สู้ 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 โดดสับ สวย เกือบไม่ตายครับเมื่อกี้ ไปดีกว่า อาร์ลอดมานะครับ เพื่อนเรารอดไหม ไม่น่ารอดนะครับ เครื่องหมายขึ้นละ จ้วง เรียบร้อย <laughs> จอหลุดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> โอ้ผมจะเล่นจบเกมไหมครับเนี่ย จากคลิปจบไหมเนี่ย เหมือนว่าแบบโทรศัพท์ผมน่าจะมีปัญหาแล้วครับ แบบชาร์จแบตก็ไม่ค่อยเข้าจอก็หลุดนะครับ ไม่ได้เป็นที่สายนะ ผมลองแบบให้เพื่อนผมชาร์จแบตดูแล้วก็เข้านะครับ เอาเครื่องอื่นชาร์จก็เข้านะ โอ้ย จอหลุด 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 คือแบบที่เห็นภาพมันตัดๆนี่คือไม่ใช่จังหวะผมตัดคลิปนะครับ แต่ว่าจอมันหลุดนะครับเพื่อน อัด ulti ไปเลย ตายตาย อาหลอดแค่ไหนกันเชียวอะแค่ไหนแค่ไหนกันเชียวแค่ไหนกันเชียวครับแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเพื่อนเราเล่นดีครับตานี้ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่แบบต่อสายจอให้แน่นก็พอนะครับ <laughs> ถ้าแน่ก๊อกเข้ามาเตะดีครับเตะดีครับมาดีครับเตะดีเตะดีครับ เอ้ยยกมันเพื่อนยกมัน กด spell ตีไป โอ้ยโดนปิดชีพครับเมื่อกี้ เนี่ยครับแผบเวลาเราติดคีเยอะอะคือแบบมันยิงคีแบบเร็วมากนะครับเพื่อนๆแบบยิงคีแรงด้วยนะครับเพราะแบบยิ่งเราเก็บ stack เยอะเรายิ่งโอกาสติดคีเยอะนะครับสำหรับ Bruno นะแต่ละ stack มันจะเพิ่มอัตราคี 2%ครับสูงสุด10 stack แล้วก็เก็บได้ 20% นะครับเพื่อนๆโอเคเขาอยู่ blue นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมเอาหลอดให้เพื่อนเลยแล้วกัน เกมไวเกมไวรีบจบขี้เกียจต่อจอแล้วอะ <laughs> คือผมน่าจะต่อจอประมาณครั้งที่4ครั้งที่5แล้วครับเอาสไลด์ cancel ulti ดีแบบนี้ <laughs> ulti เข้ามาแบบนี้ สวย เพื่อนเราล็อกเป้าหมายแล้วอารัตน่าจะตีทีเดียวตายแล้วครับตอนเนี้ยผมว่านะตีตัวบางๆอ่ะน่าจะคาบ่อตายแล้วแหละเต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 ะโอ้คีรัวๆแล้วครับ แต่ไม่มีตัวเลี้ยง stack อะ เลี้ยง stack ไอ้นี่ก็ได้เอ้าแอตลาส เดี๋ยวนะแอตลาสทำอะไรเมื่อกี้เราเห็นนะเพื่อนโอ้หายตัวออกซะด้วยโคตรเท่เลย <laughs> เมื่อกี้เห็นแอตลาสเขา ulti ไปนะครับ น่าจะ ulti ลั่นหรือเปล่าง้างดูแต่ ulti ลั่นเงี้ย เอาลูกบอลไป โอเคเดี๋ยวผมยิงป้อมให้เพื่อนหน่อย ป้อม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  ป้อมป้อมเออสวย มาเล่นมาเพื่อน อีกฝั่งเขาจะกันปะน่ะถ้าเขาไม่กันแตกนะครับเนี่ย โอ้ ผมกดยิงเร็วเลยแล้วกันนะครับกดดาบกดด้วยนะครับโอ้โหแต่ไม่รอดนะครับถ้าแบบมันได้ยิงฟรีมันก็ยิงแรงอยู่นะครับเพื่อนแบบแต่ละเม็ดที่แบบมันยิงออกไปอ่ะมันแรงนะครับถ้าแบบเรากด skill หนึ่งที่เป็นลูกบอลพลังงานนะ จะยิงแรงมากนะครับ ยิ่งถ้าเล่นป่านี่แบบมี buff แดงนี่คือแบบตีโคตรแรงนะครับ ถอยก่อนนะครับ รอดาบกดเรามาก่อนครับเฮ้ยเพื่อน เล่นได้แล้วสวย โอเครอสไลด์ฮายาตอนออกพอดีปาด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 กดดาบกดเลยครับเดี๋ยวไม่รอดโอ้โหแล้วแอดลาสเดินมาแบบนั้นแอดลาสได้ kill ไปได้ไงครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตานี้ผมไม่ออกจอกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบเขียวนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะชิ้นสุดท้ายนะครับเอาไว้แบบตีแรงๆตีจุกๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอีกฝั่งเขาไม่ค่อยมีตัวถึกเท่าไหร่นะครับมีก๊อกถึกแค่ตัวเดียวนะกดหนึ่งมาสไลด์มาปาบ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 อุ้ยเกือบเสร็จแอดลาสอีกแล้วครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปเอาหลอดแล้วกันนะครับ จะได้รีบจบ โอเคเพื่อนเอาให้อยู่เอาให้อยู่ เนี่ยตอนเราอยู่เขาไม่เปิดกันนะเนี่ยตอนเราไม่อยู่แล้วเขาเปิดกันน่ะ เราก็อดแจมดิเพื่อนขอแจมด้วยคนดิโอ้โหตายหมดตายหมดไหมล่ะทีนี้ ขอแบบแดงละกัน ตอนอยู่ไม่พากันเปิดนะ ตีเร็วมากครับตุบตับตุบตับตุบตับ สไลด์หลบโอ้ไอรีเทลเขาก็เกิดแล้วนะครับน่ะ โอเค แอตลาสไม่ใช่ว่ามันเป็นเวทเหรอถ้าผมจำไม่ผิดแอตลาสน่าจะเป็นเวทนะครับทำไมเขาออกกายภาพอะ โอ้โห โดนเปิดไปทีนึง ถอยก่อนครับถอยก่อนเลยจังหวะนี้ มาอุ้ยตีไม่มีลูกบอลนะครับน่าก็แรงอยู่นะ อ้าวตายนะคอส ตายค่ะตายนะตายนะ <laughs> โอ้อาดัสเล่นคาบอลแล้วครับ อาดัสเกิดจัดครับ โอเคเดี๋ยวเราให้ต้องให้เดลอตรับนะครับแล้วเราค่อยตีตามทีหลัง อติไปเลยตับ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 สไลด์ไปทีนึงตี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 มาสับอะไรล่ะ โอเค ได้หมดครับจบได้จบได้ ล่างมีคลิปนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปล่าง โอเค จบเลยแล้วกันนี่ออกดูดเลือดด้วย คือผมว่ามันก็เป็นนักยิงที่แบบยิงแรงนะครับเพื่อนๆแบบแต่ละนัดอ่ะคือแบบมันแรงอ่ะเหมือนมันบัฟการโจมตีปกติตลอดเวลานะครับถ้าแบบมีฟุตบอลน่ะ แอตลาส <laughs> แอตลาสสายคีเราได้แบบได้เหรียญกล้าหาญไปเลยนะครับ damage ที่ทำไปตอนนี้ก็ 38% นะครับเพื่อนๆตีป้อมไป 70 นะครับถือว่าเราเอาป้อมไปเยอะมากนะครับตานี้โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Bruno นะครับซึ่งมองว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะถ้าเจอตัวบางๆอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนคือแบบมันยิงตัวบางๆแรงมากนะครับแต่ถ้ายิงแท้งอะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นดาบดำแล้วก็เจาะเกราะอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกัน